สวัสดีค่ะ หลังจากนะคะเมื่อวานนะคะ เรามานะคะทำการแบบกรีดยางนะคะ ทุกคนคะฝนมันตกนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนเวลามากรีดนะคะ วันนี้เราก็มากรีดตั้งแต่ตอนเช้านะคะ8 โมงนะคะ เพราะว่าเราว่าจะกรีดตอนช่วงเย็นก็ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะทุกคนคะฝนมันก็จะตกช่วงนั้นตลอดนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเวลานะคะทำเวลาทำงานเปลี่ยนการทำงานนะคะ คือมาเปลี่ยนกันทำงานเป็นเช้าลงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะดูทุกคนน้ำขังเราก็ต้องเทน้ำอย่างนี้ก่อนเห็นไหมปรับเปลี่ยนเวลาเอาเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะต้องเปลี่ยนเวลาเอาเพราะว่าสวนนั้นก็กรีดเช้าเหมือนกันนะแต่ก็แบ่งเวลามาสวนนี้ด้วยเห็นไหมทุกคน น้ำยางไหลดีไหมนี่ติ้งติ้งติ้งเลยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมทุกคนดูสิแล้วก็มาต้นนี้ต่อ น้ำนี่ดูเต็มอย่างนี้เลย ฝนตกบ่อยนะมันก็ต้องเททิ้งอย่างนี้เราจะบอกว่าปวีนาก็จะบอกว่าปีนี้นะคะ เป็นการกรีดยางปีที่2ของปวีนานะทุกคน แต่ก่อนนะทำงานโรงงานนะคะเพิ่งกลับมาอยู่นะคะ มาอยู่กับลูก ก็เพิ่งทำอาชีพกรีดยางจริงๆจังๆเนี่ยนะคะ เป็นปีที่2นะ ปีก่อนนู้นนะคะ ท้องก็ยังอยู่โรงงานอยู่เลยไปค่ะจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนเราก็ทำงานอยู่โรงงานนะคะอันนี้ก็คือมาทำอาชีพแบบเกษตรกรจริงๆจังๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่มาอยู่กับลูกด้วยนะคะ ก็ออกมาเลี้ยงน้องอโปด้วยนะคะ ลูกคนที่2นะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็แก่แล้วคนแรกเขาก็เลี้ยงให้เราแล้วเนาะเขาก็เหนื่อยแล้วเนาะคนที่สองก็วิ่งตามไม่ไหวแล้วเขาแก่แล้วต้องออกมาเลี้ยงเอง เพราะว่าคนโตก็ยังไม่ไหลดีมากๆเลยทุกคนจ้านี่เห็นไหมอ่ะดูใกล้ๆเลยดูใกล้ๆกันเลยเห็นไหมนี่ติ้ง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 ต้นถัดไปทำงานโรงงานนะคะ มันก็เป็นเงินประจำเนาะมันก็ดีกว่าแต่ละเดือนเราก็รู้อยู่ว่าอ่ะเดือนนี้เราจะได้เท่าไหร่เนาะถ้าทำโอก็ได้เยอะอ่ะถ้าไม่ได้ทำโอก็คือได้ตามเงินเดือนเราเนาะเราก็รู้อยู่ แต่อันนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับราคายางเนาะมันขึ้นขึ้นลงลงเราไม่สามารถรู้ได้เนาะตามฤดูกาลบางทีเขาบอกว่าอ่ะตามฤดูกาลนะพูดผิดพูดถูกฝนตกนะคะฝนตกบ่อยอ่ะยางราคาลง นี่นั่น นี่นั่นเยอะแยะ แต่ปีนี้จะบอกว่าราคายางลงจริง ๆ นะคะ ปีที่แล้วกลับมากรีดโอ้โหราคายางดีมากๆ ทุกคน ปีนี้ก็คือลงฮวบฮาบมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่นะ24 บาทปะที่อื่นเป็นยังไงบ้างที่อื่นราคาดีกว่านี้ไหมบางคนก็ที่อื่นอาจจะราคาดีนะไม่ทราบเหมือนกัน แต่อยู่นี่นะคะ ราคายางแค่24 บาท ชีวิตเกษตรกรโดยแท้จริงนะทุกคน ทุกคนค่ะ นี่เรามาพูดประวัติเสร็จแล้วก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ทุกคนมาเห็นคลิปปวีณานะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปวีณาในการทำคลิปหรือมีกำลังใจในการสู้งานต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ